ฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะมีคิวที่จะต้องลงเตะการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก่อนนะคะซึ่งนายกสมาคมฟุตบอลนั้นค่อนข้างที่จะมั่นใจค่ะว่าจากฟอร์มการเล่นที่ดีของทีมชาติไทยจะทำให้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้ค่ะ ทีมไทยนะคะอยู่ในกลุ่ม F มี หก คะแนนค่ะด้วยการชนะเวียดนามกับไต้หวันนะคะหากการลงเล่นนัดที่สามเปิดบ้านเจอกับอิรักและสามารถเก็บชัยชนะได้นะคะทีมชาติไทยมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียค่อนข้างสูงค่ะ นายกสมาคมฟุตบอลวิเคราะห์จากฟอร์มการเล่นตลอด สี่ ปีกว่าของทีมชาติไทยนะคะอย่างการแข่งขันฟุตบอลซีเกมที่เมียนมาการแข่งขันซูซูกิคัพนะคะและก็ซีเกมครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์ทีมชาติไทยกวาดแชมป์มาได้ทั้งหมดนายกสมาคมก็จึงมั่นใจว่านักเตะไทยจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียด้วยรูปแบบการเล่นที่หลายทีมในเอเชียยังยกย่องทีมชาติไทยค่ะ
ฟุตบอล ชิงแชมป์โลกนะฮะฟุตบอลชุดฟุตบอลโลกเนี่ยที่จะแข่งกับอิรักในวันที่ แปดนะฮะที่แปดกันยาเนี่ยนัดนี้เป็นนัดที่สำคัญมากถ้าเราชนะนัดนี้เนี่ยถือว่าโอกาสที่จะจะเข้าไปรอบสุดท้ายโซนเอเชียก็มีสูงมากนะครับเพราะนั้นก็ได้ได้กำชับกำชาแล้วก็มีการวางแผน เกลี่ยในเรื่องของ เอ่อ การแข่งขันฟุตบอลลีกนะฮะให้เพิ่มเวลาการเก็บตัวให้เพิ่มขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
วันจันทร์นี้นะคะซิโก้จะมีการเรียกทีมงานสตาฟโค้ชประชุมและประกาศรายชื่อทีมชาติชุดฟุตบอลโลกนัดที่จะเจอกับอิรักวันที่ แปด กันยายนค่ะเพื่อให้นักเตะมีโอกาสเตรียมตัวนะคะคาดว่านักเตะชุดนี้จะมีนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมสารัชอยู่เย็นชนาธิปสงกระสินในชุดแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุดมาร่วมทีมนะคะ ส่วนการเตรียมทีมปรีโอลิมปิกที่จะแข่งขันในรอบสุดท้ายเดือนมกราคมที่กาตาร์นะคะนายกสมาคมตั้งเป้าจะติดหนึ่งในสามเพื่อเข้าไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์รอบสุดท้ายที่บราซิลให้ได้แม้ว่าโอกาสจะยากเต็มทนก็ตามนะคะซึ่งการเตรียมทีมปรีโอลิมปิกนั้นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะรับหน้าที่คุมทีมเต็มตัวนะคะวางแผนจะไปเก็บตัวที่กาตาร์ก่อนที่จะเริ่มเกมหนึ่งสัปดาห์เพื่อหาทีมอุ่นเครื่องค่ะ